ดีวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ จะพา ลูกค้า เอฟ ซี หรือว่า ลูกค้าที่เป็นสายเนื้อนะครับ จะพามาดูเป็นวัวตัวเมียโครงเข้าขุนนะครับ มี สิบสอง ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ มี สิบสอง ตัวเป็นตัวเมียโครงเข้าขุนนะครับ ชุดนี้เขาเอาไปเข้าขุนที่ใกล้ๆฟาร์มของผมนะครับนี่ครับ ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ เจ้านี้เลี้ยงประจำนะครับ เลี้ยงเป็นตัวเมียเข้าขุนนะครับ นี่ครับ กิน อาหารดีจังตัวนี้ ครับ เป็นตัวเมียเข้าขุนนะครับ มี สิบสอง ตัว ชุดนี้บอกตกลงกันเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ตัวละ สิบหก ครับ ตัวละ หมื่นหกพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ร้อยสะพายทุกตัวนะครับเพราะเป็นวัวผูกนะครับ ผูกกับรางนะครับ ชุดนี้ เป็นวัวผูกกับราง ร้อยสะพายทุกตัว วัวผูกกับรางนี่จะอ้วนไวนะครับ อ้วนไวก็เป็น อ้วนไวกว่าวัวประเภทปล่อยแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวัวของผม เป็นวัวแบบ ปล่อยนะครับ เป็นวัวแบบปล่อย ปล่อยเข้าขุนนะครับ อันนี้จะเป็นวัวเข้าขุนแบบผูกกับราง เพราะว่า วัวเข้าขุนเข้าขุน ผูกกับรางนี่มันได้กินทุกตัวนะครับ กินอาหารและได้กินอาหารได้เต็มที่ด้วยครับ ส่วนวัวที่ปล่อย ปล่อยเข้าขุนเนี่ย คือว่าบางตัวมันก็ไม่ค่อยได้กินครับ เพราะว่ามันจะกลัวกันครับ ไอตัวกลัวกันก็จะอ้วนอ้วนที่หลังครับ แล้วก็อ้วนช้ากับเขามาก แต่ถ้าเป็นวัวไอ ผูกกับรางนี่จะได้กินทุกตัวนะครับ จะอ้วนทันกันทุกตัวเลย และสามารถจับพร้อมกันได้ทุกทุกตัวนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา วัวชุดนี้จะเลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบ วันถึงแปดสิบวันนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ นี่ครับ เห็นลูกค้าบอกว่าจะกินประมาณตัวละ หกพัน ไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับวัวรุ่นนี้นะครับ อ้วนแล้วนะครับ นี่ครับ สดนะครับ วัวแยกลูกหรือวัวโครงนะครับ สดทุกตัว มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าวัวแยกลูกหรือวัวโครงนี่สามารถนำไปเป็นแม่พันธุ์ได้ไหมได้นะครับ สามารถนำไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่วัวเสียนะครับวัวโครงเนี่ยมันไม่ใช่วัวเสียนะครับ พอดีผมแยกลูกแยกลูกขายออกไปนะครับ เลยเอาแม่เข้ามาขุน นี่ครับ พออ้วนแล้วจะมีตลาดรองรับที่ภาคอีสานนะครับจะขายไปเป็นเนื้อนะครับขายโดยเหมาตัวนะครับไม่ได้ชั่งกิโลนะครับวัวรุ่นนี้ ขายไปทางภาคอีสานครับส่วนใหญ่จะไปจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เข้าโรงเชือดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำยาพยาธิแล้วก็ บำรุงนะครับวัคซีนเราทำแล้ว นี่ครับ วัววัวรุ่นนี้นี่เบ็ดเสร็จ กินแล้วตกตัวละยี่สิบสองนะครับ กินตัวละหกพัน เบ็ดเสร็จตกตัวละยี่สิบสองนี่ครับ นี่ครับเราจะ ขายไปเชือดในราคาตัวละยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีกำไรตัวละสองสามพันก็อยู่ได้แล้วครับคนเลี้ยงเห็นแกบอกอย่างนั้นแกเลี้ยงประจำครับเลี้ยงมานานแล้วครับเจ้านี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่คอกแกกันนะครับ เป็นวัวผูกครับจะเป็นอย่างไรแล้วเราไปดูกันครับ นี่นะครับเรามาอยู่ที่คอกวัวขุนนะครับ นี่ที่ใกล้ๆฟาร์มของผมนะครับอยู่ไม่ไกลกัน นี่นะครับวัวมัดคอกจะเป็นคอกวัวเข้าขุนแบบวัววัวผูกนะครับ วัวผูกหรือวัวมัด ติดกับรางนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับวัวผูกก็จะกินได้เต็มที่นะครับ ไม่เหมือนวัวปล่อย นี่ครับวัวผูกมัดติดกับรางครับสามารถกินได้ทุกตัวครับ กินได้เต็มที่ทุกตัวครับ นี่นะครับ ทำความสะอาดทุกวันนะครับเก็บขี้กันทุกวันเช้าเย็นนะครับ นะครับ ส่วนนี้จะเป็นวัวที่มาที่หลังเขานะครับอ้วนไม่ทันเขาก็จะไปในรอบรอบสองนะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับอ้วนไม่ทันมาที่หลังนะครับคู่นี้ส่วนนี้ครับซื้อวัวโครงมาครับได้ออกลูกมาครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับลูก นี่ครับซื้อเป็นวัวโครงมาครับ ออกลูกมาเลยครับ แถมได้ลูกฟรีครับตัวนี้ ซื้อเป็นแม่วัวโครงครับแต่แม่มันติดท้องครับ นี่ครับคลอดลูกมาแล้วครับเป็นตัวเมียครับ นี่นะครับ นี่นะครับวัวโค้งนะครับ แนะนำไม่ใช่เป็นวัวเสียนะครับ เอามาทำแม่พันธุ์ได้ครับ สามารถเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับวัวโค้ง นี่นะครับออกลูกมานะครับ นี่ครับแม่ตัวมุมนะครับมุมขวานะครับมุมขวามือซื้อเป็นวัวโค้งมานะครับมาเกิดลูกที่นี่ ซื้อหนึ่งได้สองนะครับ เป็นผลพลอยได้ครับ นี่ครับคอกก็จะเอี่ยมแบบนี้นะครับ
โอ้แต่คือก็มั่งเหรอ ได้ก็รอสายนู่นมา
ส่วน เอฟ ซี ที่ยังหาวัวเลี้ยงอยู่นะครับวัวเรายังเหลืออยู่นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ยังเหลือประมาณสามสิบตัวนะครับเป็นวัวคู่แม่ลูกวัวเล็กวัวท้องก็มีนะครับใครที่มองหาก็ ไปดูได้นะครับที่อยู่ใกล้นะครับที่อยู่ใกล้ก็ไปดูได้เลยครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับส่วนที่อยู่ไกลก็แอดไลน์มาหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับวัวเรายังมีขายกันทุกวันนะครับ ขายกันทุกวันนะครับ วันนี้เราจะมาดู สายเนื้อนะครับสายเป็นวัวขุนครับเป็นวัวเนื้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมนายฮ้อย ทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบขอฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ